ดูผมในรายการ ที เอส ที Channel นะครับ วันนี้ผมมา <laughs> ในช่วงวันอาทิตย์กับผมเอง วันที่ไร้สาระที่สุดในชีวิต ก็วันนี้ เพื่อนผมมันบอกว่ากระดาษไม่สามารถไม่สามารถพับเกินเจ็ดครั้งได้นะครับ ไม่ขานนะครับ ว่าทำไมผมชอบมองมาข้างหลัง ผมแค่มองอย่างเอดิตอร่อยมาก ก็ดูนะครับ กระดาษที่ผมจะใช้เป็นกระดาษธรรมดานะครับ กระดาษ อืม อืม กระดาษที่เราเขียนทุกวันนะครับ ก็รับพับก็ดูนะครับ กระทืบไลค์ด้วย เวลาพับนะครับ ก็พับแบบทบนะครับ ไม่ให้พับแบบอย่างอื่น เดี๋ยวมันเกินเจ็ดครั้งนะ นี่พับอย่างนี้ พับทบไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเกินเจ็ดครั้งหรือเปล่า ใครเกินก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผมเชื่อเพื่อนแล้วครับว่าทำไมมันไม่ให้เกินเจ็ดครั้งเนี่ย ไอ้ตัวนี้ตัวที่เจ็ดผมหังไปได้แล้ว แต่ว่าไอ้ฟิล์มมันบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เรามาดูกันดีกว่า วิธีนี้จะพับอย่างนี้นะครับ พับเป็นแนวนอน ใช่ปะทางนี้ทางนี้ หนึ่งสอง พับเป็นแนวนอนนะครับ หนึ่ง อย่างนี้ แล้วก็พับลงไปอีก สอง สาม สามแล้ว เขาจะก่อนจะพับไม่ได้นะครับ สี่ เดี๋ยวทำไมพับไม่ตรงวะ เดี๋ยวแป๊บนึง กระดาษไม่ตรงอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืม สอง สาม สี่ โอเคตรงแล้ว อืม ตรงมากเลย สี่ปุ๊บ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้แปดไหม แปด อืม ได้ครับ ได้แปด อืมแต่พอเก้าไม่ได้นะครับ มันเหลือแค่นี้ มันเหลือแค่นี้ นะครับคือแปดนะครับ ก็ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again. Bye.